โอเคยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การวอร์มแข่ง
เออ คือมันผ่านตั้งนานแล้วไง
เซตตำแหน่งกันเหมือนเดิมสไนคุมยาวคนเดียวเลย อยู่แม่งห้าเกมสิบเกมอยู่ไป
น่าจะโดนอักหวดนะพี่ยาวมัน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 ชอบเอาอักมาหวดอะ
งั้นเอาอัพไปช่วยคนหนึ่ง
ก็อย่าอย่าไปเล่นมุมเปิดดิรอแบบมุมที่มันเดินขึ้นถอยหลังเดินอ่ะนึกออกไหม
ครับ
แล้วค่อยยิงจังหวะอย่างนั้นดีกว่า
ส่วนใหญ่ผมจะเล่นข้างล่างไงพี่ดักข้างล่างเอา
อ่า ส่วนที่เหลือ โถมเน้น A ให้หมด แล้วค่อยโยก B เอา ใช้วิธีอยู่ A เยอะ B คุมแค่ตัวเดียว แล้วก็รางน้ำหมุน ไม่ต้องคุม คุมแค่ด้านบน แล้วบางครั้ง ก็ดันลงไปข้างล่างบ้าง หมุนสองคน ดันลงไปข้างล่างสองคนไปเลยนึกออกไหม ซึ่งมันก็จะ
อ๋อหมุนสองดันลงไปเลย
อ่ามันจะเป็นการคุมรางน้ำไปในตัวอยู่แล้ว ดันลงไปเลย
นน
ถ้ามันเยอะไม่ไหวทีมอื่นจะได้โยก
นนดัง
อ่า
นนดังนนดังนนดันคนหนึ่ง
ดันไปสองเลย อยู่สองคน ดันไปสองคนเลย แล้วก็ ที่เหลือคุมจุด A คุมจุดบอม A
บอมเอเราเล่นเคมอสีไฟก็ได้พี่พูดถึง
ได้ แปะแปะดู
เออ
พี่มานนท์ไป
กูเล่นนักเนี่ยนะ
เออ
ได้
พี่พี่ยิงตัวนนยิงขา
โอ้ ผมจะตายมึงหรอก
มันใช่เรื่องไหมเนี่ยเฮีย
ถ้ากูยิงตัวแล้วมึงยิงขากูตายก่อน กูเฉียดเฉียด เอ้า
มาครับ ระวังเกมมันเร็วครับ
เฮ้ยหลังระเบิดโดนเอระเบิดเอโดนโดนนะโดนนะไอ้เหี้ยกูลิ้นผ่านเลยนะ
ระวังเกมเร็วครับ ไมค์ใครพัดลมเข้า ระวังไมค์ด้วย
ครับไปก่อน ไม่มีโอนนมาพี่
ไอ้เชี่ย
จุดจุด
อ่าห้องห้องห้อง
เกือบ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 
ช้าช้า
ยาวสไน
พอแล้วตายแดงตายหนึ่ง
ยาวพี่นนท์
ดันนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ยาวสไนยาวสไน
เข้าแล้วเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
เมียวดักเชื่อกูดินนท์มา
เอมาครับ เอมาครับ
สไนถอยไปแล้ว
ซอยซอยมีไหมซอยมีไหม
เอเร็วครับเอเร็วครับ เอเร็วครับเอเร็วครับ
สไนเจ็บสไนเจ็บอยู่ยาวสไนเจ็บอยู่ยาว
อยู่หลุมตัวหนึ่งหลุมเอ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 ดีครับ
สไนเจ็บมาก
เรามันนี่
สไนอยู่ยาวเจ็บแล้วเจ็บ
เหลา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 
เรามันเราดิ
แล้ว
เหลาเหลาเหลา
คือใครว่าลินเดเละจังเนี่ย
ตามเนี่ยตามเนี่ยแล้วเมื่อกี้เราเดินผ่าทำไมเราไม่ยิงมันน้อยนนท์
ผมเหลือเก้าเนี่ย
ไมเคิลน่ะไมเคิลมิเชล
เล่น
เจ็บแล้วนะ
อ่ะพี่
วงแหวนไอ้เหี้ยพกกูไอ้กูก็มี
เจ็บแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไม่โคตรเถื่อนเลย
โอ้โหยิงกูกูก็มี
ใครเขาเปิดเพลงเนี่ยเฮีย
เล่นเกมเปิดเพลง
ไอ้สัตว์มึงปิดเพลงไปดิฮะ
ตอนนั้น
เอาเฮีย โอ้ย
มา
เอาแล้ว
เฮ้ยห้องห้องไหน
กูเคลียร์ถังทุกรอบไอ้สัตว์
เอเยอะเอเยอะไอ้บนบ้านตัวหนึ่งนนท์บนบ้านตัวหนึ่งตอบแล้ว
สไนอยู่ยาวตัว
มาแล้วพี่ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหา
เอไวครับ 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 เอไว
โอเอเอไว
อะไรพี่มาละ
ไอ้เฮียไม่พ้นว่ะ
สองตัวสองตัว
เข้าห้องเล็กมาแล้ว
เอไว
เนี่ยระวังเกมรูปแบบเนี้ย
น้องเล็กตัวนึงก่อนดิ
ไว้สัตว์
เข้าไปเคลียร์ในห้องห้องห้องรบก่อนเร็ว
หลุมตัว
หมุนหมุนตัว
นั่นแหละนั่นแหละเข้าไปเคลียร์
หลุมไอ้เหี้ยนน
โอ้โหหน้าหน้า
เออ
หลุมหลุม
เด้ง
ตายสัตว์ตาย
กูโดนเลยที่ดักสองทาง
เซฟพี่
สุด
เดี๋ยวสไนเดี๋ยวสไนตก
เดี๋ยวฉันตกซื้อยาก
ไม่ใช่ ซี เอส จะมาเซฟสไนทำไม
โอ้
นั่นแหละ
มาเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละ
กูก็มีพ่อตายเนี่ยเย็ดแม่มึงเลยสัตว์อย่างนี้
โอ้ยปืนมันแรงกว่า
เอเซตเร็วๆหน่อยวิ่งลงหลุมอ่ะ อย่าไปอออยู่ตรงห้องรกดิ
ตาลาย ครับ เดี๋ยวดูสภาพข้างในก่อนถ้าไม่ไหวก็ จะปรับเป็นกล
ดันมึงรอกูด้วยเดี๋ยวนนท์เดี๋ยวก็ตายหาหรอก
หมุนหมุน แปะซีอยู่ โอ้โหบนฐานบนฐาน
ข้างในอยู่ยาว
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว ระเบิดรอเลย
โอ้ยิงข้างในไม่ทันช้าไปนิด
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอ้นนท์กูนนท์เดี๋ยวกู
เราดูคนเดียวได้เราดูคนเดียวได้
บิน
หลุมตัวหลุมตัว
ข้างในอยู่ยาวนะจ๊ะ
เอาหลุมดิ
หมุนตาย
ล่าสุด
ไปวิ่งเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาห้องรกแล้วยิงให้ได้เอาให้ได้โอ้โ
วิ่ง นายตายแล้ว
มีสองสองตัว
ห
นี่หว่า
เลยสองตัว
โอ้โหยิงแฮกแตก
นี่บอยเมื่อกี้น่าจะดู
ดี
แต่เจ็บอะแต่เจ็บอะโดนแฮกไปหลายเม็ดอยู่
ฮะ
เดี๋ยวถือปืนเร็ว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 โซนจุดวางโซนจุดวางเฮ้ยหลังหลังหลังนั่นแหละ
เก็บ
นนท์กูเหลือยี่สิบสาม
เออ
อืม
ยิงสไนมันไม่ตายนี่กูเปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนปืนมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ยิงนีโม่ฟรีเลย มันสวนกูตายเลยน่ะ ทำไมไม่ค่อยมีคนรับปาระเบิดตัดสามแยกเลย
นั่นน่ะสิฝั่งนู้นไม่ใช้ระเบิดไม่คุ้มเลย
ฝั่งเรานะพี่ไม่ตัดเขา
แวบ
ตามจากเหรอ
โอ้โห
โอ้โหนนท์
ลูดมานิดเดียวยาวสไน
ไปเลยไปพี่คิมไปเลยนนดูให้
พี่มาพี่ นนท์
รอย
หลังหลัง
กลับมากลับมาซีโฟแบ็ก
สองตัว
รอยรอย โอ้ยนนท์โคตรเกรียนเลย
จุดวางเข้า หลุม
จุดวางเข้า
อะไรอะไรเล็งอะไร
วางไม่ได้หรอก
จุดวางตัวนึงอ่ะโอคัมแบ็กอยู่จุด
วางไม่ได้
โอ้ยเชี่ยกระโดดมายิงกู
วาง
บ้านมีตัวหนึ่งระวังขึ้นหมุน
โอคัมแบ็กเก็บแล้ว
โอ้ยิงโคตรวืดเลย
ที่วางที่วาง
โอ้ในห้องในห้องห้องเล็ก
เล็ก
เร็วเร็วโมเล ห้องรกดิโหเออไปเคลียร์ไปเคลียร์ให้หมดไปเคลียร์ให้หมดหา
หลังหลังห้องรก อีกตัวหนึ่ง
สไนอยู่ห้องเล็ก
เคลียร์ให้ได้
วางคนล่าเลย เอ้า
เออ
หวยหน้ากากไอ้เหี้ย
หลบไม่ได้หลบไม่ได้
เออ
เอ้าพี่คิมตายอ่ะ
คือพวกมึงควรจะช่วยกันล่าตอนสุดท้ายก่อนแล้วค่อยมานั่งแก้ไม่ใช่แก้เนียนคน
เออ เรากินมายิงเป็นเพื่อนนนทันเพราะเนี่ย
อันนี้ผมขอเซฟนะ
เฮ้ยทันว่ะ
ขอไม่วัดกับสไนแล้วกันตอนนี้สู้ไม่ได้
เปลี่ยนจุดคุมคุมห้องก็ได้ห้องบีอ่ะ
นนมา
รู้สึกว่าเจ้าสนายจะตายฟรีเปล่า
ไอ้เหี้ยฉายาใครเปลี่ยนฉายากูอีกเนี่ย
นนท์ระวัง
ผมครับ
หลังน้ำดันสองตัวหลังน้ำดันสองตัว
ไอ้สัส มึงจะเปลี่ยน
พี่คิมถือไฟพี่
ไม่เปลี่ยนคืนไว้ไอ้เหี้ยไอ้เก้อชิบหายกูจะไม่ให้มึงเล่นอะไรไอ้สัส
ล้างน้ำดันสอง
อ่าโทษครับ
ดันมาบีแล้ว
บีเข้าบีเข้า
บีบี
กำลังโยกไป
บีจ้า
โดนเอาที่เจ็บแล้วเออ
ตาย ตาย
ถมไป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 ลงจุดลงจุดเกิดด้วยลงจุดเกิดกันด้วยลงจุดเกิดกันด้วย
เฮียหลบระเบิดไม่พ้น จุดวางเนียนตัวหนึ่ง
น้ำตาย
จุดวางเนียนจุดวาง
ตายตาย
ตายจะวางตาย
เนียน
ตายตาย
เหลืออีกตัว
เฮ้ย
หาเคลียร์ดิ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูสะพานเดี๋ยวไปดูสะพาน
กูเนียนเพื่อนกูเนียนอยู่นะ
สามแยกมา
เดี๋ยวละสามแยก
กูได้กูเนียนได้พี่
เออ
เออ
ศูนย์ห้าครับผม
หนึ่งห้า
สิบเอ็ดหนึ่งครับผม
โอ้ปืนสี่ห้านัดวะ
ทีนี้ถ้ามึงเล่นตัวกูแล้วไม่ปรับรอบหน้ามึงบิน
ครับผม
ไอ้สัส ปุ่มกู้นี่ปรับปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยระเบิด
ไม่ไม่ได้
ล้างน้ำดันมาล้างน้ำเจ็บหนึ่งล้างน้ำเจ็บหนึ่ง
ไม่น่าปรับ หรือปรับวะพี่
นนมานนมา
ล้างน้ำดัน
สวยพี่คิม
พี่หลังน้ำหมดแล้วนนหมดแล้วหมดแล้วเอ้ยยังมีอีก
ล้างน้ำดันมาแล้วอยู่ใต้บีตัวหนึ่ง น่าจะเล่นบีพี่บีเยอะมากบีสามตัวประมาณนั้น
บี
เอมี
เขาที่วาง ที่วางตาย
แล้วไม้
ไม้ ไม้ตาย
หาได้อยู่เอห้องรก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 
เหลาไว้พี่
ไปละ
เหลาไหมเหลาไหม
เรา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 โอ้ยนู่นไปนู่นแล้วไปไปนู่นแล้วไปทางเกิดแล้วไปทางเกิดแล้ว
เหลาไว้พี่
อ่ะ
อ้
ตาย
ไอ้ไม่ไม่เหลา
าว
สิบสี่หนึ่ง
สัตว์ยิงคนเดียวเลย
เล่นเดธแมทปะเนี่ยไอ้นนท์
จะเล่นคนเดียวนะ ยังตายฟรีกับสไนไปสี่ตัว
ห้าหนึ่งหรือห้าศูนย์วะนนท์ ห้าหนึ่งวะ
ห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
มันไม่มีรหัสไอเวพี่
โอ้หอยเวหมดแล้ว
ไปแล้ว
ครีมนู้นหัวร้อนชัวร์
รอบนี้เสร็จขอตัวไปนอนแล้วครับ
เออ
ได้อัดเรื่อยๆอ่ะ
รู้สึกตาลายแบบปึ๊บ
มีสำรองเยอะ
ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยดึงพี่จูมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จูมา
ดึงมา
ตาหน้ามันจะรีบดึงมาทำไม
ดึงมาด้วยความไม่เต็มใจ
โมงละเหลือสองชั่วโมง
ต้องเอาพิมพ์เสมป้ายตาเป็นรอบที่สอง <laughs> เพื่อความสดชื่น
ลินเดเละจัง
พี่เกอร์กดเลยพี่กดเลย
<laughs>
เลวร้ายที่
ผมไม่กดอ่ะ
เลวทุกสถานการณ์จริงๆ
ไม่กด
เร็วทุกสถานการณ์ ไม่ได้เร็วเพียงเดียวด้วยเร็วทั้งทีม
เออพี่แบงค์อย่าทำงี้ดิพี่เวลากดกดรอ ไม่ใช่
อ้าวหลุดอีกแล้ว
เอา
นี่มันต้องรอเพื่อน
ไปเท่ากันเท่ากัน
นี่ไง ความ
เนี่ยพอ
เท่ากัน
โกงเขาไง
คนเท่ากัน
ความโกงไง
มันกำกำ
นี่ไง
ดีดีดี
ตามทัน
เห็นไหม
ดีดีดี
เออ
กำตามทัน
ความโกงกรรมตามสนอง
กำตัน
เจ็ดเป็ด
อ้าวฝั่งนู้นยังเล่นอยู่ได้ไง
เอาเหี้ยค้างเลยนะ
เอ๊ะแต่ฝั่งนู้นก็
ยังก็เลย
ค้างนั่งห้อง
เจ็ดอ่ะ
เอาแล้วมึง
ความโกง ความโกงไม่มีที่สิ้นสุดแล้วพวกมึงเล่นใครวะน่ะ
มันนี่กับใครวะน่ะ
เล่นกับใคร
หลุดหลุดทั้งทีม
เอาปั๊มปั๊มสกอร์ชนะพี่
เล่นกับใคร
มาแล้วมาแล้ว
มึงมึงพิมพ์ถามวันนี้เล่นกับใครอ่ะ พิมพ์พิมพ์ดิพิมพ์ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ นี่เคยเยอะ
ไม่เคยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ปวดจิตมึงพิมพ์กันดิมึงพิมพ์กันดิมึงพิมพ์กันดิ พิมพ์ดิพิมพ์ดิ
อย่าเล้าพี่อย่าเล้าเดี๋ยวหัวร้อน
ยิงไม่โดนแล้ว
นี่กูอยากพิมพ์อะไรโดนพี่โดนโดนลม แฮ่
โดนเดี๋ยวเดี๋ยวหัวร้อน เดี๋ยวหัวร้อน
หกสิบนัดซัดกำแพง
เออ
อ่ะกด
เฮ้ย
พี่ใบมาเร็วมาก
จริง ความ
ยิงลมคมจัง
ลินเดเละไปไหนวะน่ะ เออไอสัตว์เนี่ยไม่อยู่
เอาเอ้ยกดกด
สำหรับครอบครัวลุง สัตว์ให้กดพี่กดกดเลยกดเลยกดเลย
ไม่กันเลยพี่
ไม่รู้ตัว มึงเจาะหูฟังข้ามเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยเหี้ยข้ามห้องมันเนี่ย ข้าม channel ไอ้เหี้ย
อารมณ์แบบเข้าสองตัว
อืม เออว่ะเหี้ยเข้าสองตัวไหม
เข้าสองตัวไปอุดห้องนู้น
เออเหี้ยไปอุ่นห้องนู้นคน
ไปฟัง เออ
ทำนะไอ้วะ
โคตรชัวร์
อยู่ตรงไหนบ้างไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลย
เออโคตรเหี้ยเลยสัตว์ความคิดไอ้เหี้ย
เปลี่ยนชื่อที่เอ็นแล้วค่ะจอยไหมพี่
มีทีมเล่นรางน้ำนะ
ผมเล่นผมเล่นรางน้ำ
ขอวัดในหน่อย
ผมเล่นยาวดีกว่า
นี่ไง
ตายไป
กำลังจะบอกเชื่อมั่นในพี่แบงค์
<laughs> เชื่อเลยอุ้ยเหี้ยทนายมา
ไม่อุ้ยพี่แบงค์มันยิงผมเหลือสามสามหมูพี่
อุ้ยอุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คุมยังไงเนี่ย
กูเพิ่งเห็นมันเนี่ยไอ้สัตว์เจ็บเจ็บทนายเจ็บ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่มา
เออห้องใหญ่มา
ใหญ่ห้องใหญ่
โอ้กูกระโดดจนกูขึ้นไม่ได้
ถอยครับถอยครับถอยครับบอยถอยครับบอยถอยครับถอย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 
ตายพี่
ล็อกสะพานไว้นะล็อกสะพานไว้นะล็อก
ยาวได้นะ สะพาน
ไปครับ
สะพานไว้ก่อน
ได้สะพานได้
ไปครับไปครับไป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 สะพานไหลไป
ล็อกไว้ก่อนนะพี่
วิ่งเลยวิ่งเลย
สะพานไหลไป ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ไหลไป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 
นนเจ็บนนเจ็บนะพี่คิมนนเจ็บเดี๋ยวเปิดให้
ไม้ว่าง
เจ็บแล้วมึงจะเปิดทำไมวะ
ปิดเครือ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยไม้ไม่ว่างแล้วแหละ
ไม้ไม้ไม้
อ้าวมึงยิงได้ไงเนี่ยมึง
ตายแล้ว
ลงจุดเกิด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 ให้หมด
แหลกนะเนี่ย
ไม้ไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
ผมวางให้เลือดผมน้อย
ไม้หนึ่งเอาไม้ก่อน
เจ็บแล้วเอ้าไอ้เหี้ยไม่ตาย
โดน
โอ้โหเหลือ
อย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางนะช้าๆนะแป๊บนึง
เฮ้ยวิ่งวิ่งข้างล่างพี่ข้างล่างตัวหนึ่ง
สวยพี่
แตก
ข้างล่างสองตัวข้างล่างสองตัว
อยู่ข้างอยู่
ไปช่วยหน่อย
ล่างสะพานพี่ล่างสะพาน
ข้างไม้
ผมเจ็บผมเจ็บ
ตัวท้าย
อยู่ข้างไม้
ล่างสะพานตัวท้ายล่างสุดท้าย
โยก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 
ล่างสะพานล่างสะพาน แต่ถ้าผมตายไม่รู้นะอาจจะทัน
เรามีเรามีทางเลือกให้เล่นเยอะแยะ เรามีทางเลือกให้เล่นเยอะแยะโยกมา
บึ้ม
ทันทัน
โยกครับโยกโยกโยก
เฮ้ยมันเดินตามหลังผมมามันเดินตามหลังผมมาพี่
เธอแอบหลังประตูดิแอบแอบหลังประตูดิแอบ
งัดแม่งดีงัดแม่งดี
ดักไว้ดิดักไว้ดิดักไว้ดิ
หลังประตู แอบหลังประตูดิเออ
คิดว่าทางไหนรางน้ำใช่ไหม
มามันมาว่ะมันมา
มาแล้วตามมาแล้วตามมาพี่
มึงทำเฮียอะไรมาทำกูไอ้
โดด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 
มาตามแย่พี่
สัส
โดดไป
มั่วยิบหาย
ไอ้เฮียอย่างมั่วเอ็ดแม่
มันตามมาพี่มันตามผมมา
โคตรมั่ว
ได้ยินเสียงอุ้ยก๊อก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 
ไอ้เฮียอย่างมั่ว
เสียงตีตัวเองทั้งนั้น
แม่งโดดสามแยกกันพลิบ
อุ้ยเหี้ยกูโดนดังอึกเลย
โอ้ระวังสไนป์ป่ะผมนู้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปืนกลนี่แหละพี่มันยิงทีละนัด
ขึ้นสะพานแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล็อกมันเอาว่ะมันเอาว่ะ
สในอ่ะสะพานระวัง
หน้าหน่ะเม็ดเดียวไปดิยัดแค่
ล่วงไอ้เฮีย
สะพานแตกไป
ล็อกให้อยู่พี่ล็อกให้อยู่มาเลยไปเลย
ไปเลยมือคิดวิ่ง
โอ โอเคน้องพี่กำลังวิ่ง
ช้าที่สุด
ตลกไอ้สัตว์
สะพานสะพานช้าที่สุดสะพานช้าที่สุดมันมีดักห้องไม้
นั่นไงมันมาแล้วนะ
มีมีมีห้องไม้
ไปดูรางน้ำให้คนดิ
พัดขึ้นมาเดี๋ยวล็อกหลังไว้ให้
แบงค์คนละทางเลยพี่ไปคนละทางเลยพี่
ดูอยู่ดูอยู่
ผมล็อกไม้ให้อยู่
โอ้ยเหี้ยแก๊สตก
เอาไอสัตว์ซูดลึกๆ
<laughs> เขามาโซนแล้วเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าโซนจุดวางแล้วเอ้ยเข้าโซนเกิดแล้ว
กูก็รู้แล้ว
เข้ารางน้ำได้นะพี่
นั่นไงมีระเบิดจริงด้วย
อยู่ทามฟาร์มเมอร์ตัวหนึ่ง
มีใครคิดจะเนียนเอกับเราไหม
ตาย
เอานะผมผมวางนะ
ไม้หนึ่ง
แย่พี่ไปแย่
ไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
วางไม่ได้อยู่จุดวางหนึ่ง
ไอ้นี่นี่
บ้าน
รางน้ำรางน้ำรางน้ำตัวนึง
บ้านบ้านตัวหนึ่ง
โอ้ยหลังหลังหลัง
โอ้โหพี่เกมสองตัว
เอ้าเชี่ยหลังมาอีก
พาน
หลังหลังหลัง
อีกตัวพี่เก
โอ้โหยิงโคตรวืด
เหลือสิบเจ็ด
ไปเล่นโซน A ดีกว่าป่ะ B ไม่ work
ป่ะครับ
นนท์ขึ้นหมูกับพี่มา
ไฟในดักรางน้ำไฟในดักรางน้ำ
จัดไป
ไฟโถมด่วนๆ
แบงค์เอาคมเอาคมคมเลยพี่
ไปพี่
ระเบิดระเบิด
กูโอเคมอมากูไม่เปิดนะ
ผมอยู่แค่ลมไปสามสี่นัดแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นดิอย่าเพิ่งดิ ใจร้อนจังวะ เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าระเบิดเดี๋ยวป้าระเบิดให้
มันต้องมีเคลียร์มอแน่ๆเลย
ไปเลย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 
ของบนกล้อง
เออตายตาย
ว่า
กูมาเป็นคู่
ไปเลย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 เฮ้ยดักดักในถังดักในถังดักในถัง
โอ้ไม่ตายเชี่ยเจ็บสอง
หลวมหลวม
โอ้ยไม่โดนหลุมหลุมหลุม
ลีโอไนตัส
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยเขาสั่งเอมึงวิ่งไป
ล้างน้ำขึ้นสอง ขึ้นหลุมไปสองแล้ว
เอ้า อะไรของพวกมึงเนี่ย
ยิงพลาดไอ้เหี้ยพลาดไปได้ไง ยิงลอดกลางตัวเฉย
เหี้ยไม่ใช่ปืน
เจ็บเจ็บ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
เออ
เฮ้ย อย่าหลอนอย่าหลอนใจเย็น
พี่วางก็ได้
ประตูห้องเล็ก
เอาแล้วมึงโดดเปิดมุมให้เขายิงทำไมมึงบ้าปะเนี่ย
ตาย
ห้องเล็ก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 
วิ่งเข้าแล้วพี่
มุมแอบดีๆไอ้สัตว์ เอ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้
อ
โดนว่ะ
เจ็ดแม่พกเนี่ยกับสไนรู้เรื่อง
มุมมุมแอบดีๆเฮียกระโดดเปิดให้เขายิงง่ายๆไอ้สัส
ก็เดินลงไม่ลงว่ะ ไอ้นนท์อีกรอบมา
แล้วเมื่อกี้เขาสั่ง A ทำไมมีคนมุดรางน้ำมาแล้วไม่ทำ A วะมึงทำสามแยกมึงจะลงเกิดเขาทำไมวะ
ผมวิ่งหมุนนะไม่รู้ใครอ่ะ
อุ้ยตัวนึงตัวนึงตัวนึงตัว
ตายไป
ลีโอไง
นึงอุ้ยตัวนึงเจ็บเจ็บ
วิ่งไม่หลอกกูอ่ะไอ้เหี้ย
มาครับเล่นโซน A ครับเล่นโซน A เล่นโซน A
ที่วางหนึ่งเอ
ที่วางหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้ว
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ตัว M ตัวไหนวะ เอาไอสัตว์ซูดลึกๆเอ้ยมึงรีบออกไปไหนเนี่ย ตายหนึ่ง
ตายแล้ว ตรงห้องเล็กพี่เล็กสองตัว
ห้องเล็กสองตัวห้องเล็กสองตัวห้องเล็กสองตัว
โอ้ยโดนคิดยิงหัวห้องเล็กห้องเล็ก
วาง
รางน้ำว่าง
ห้องเล็กสาม
ไอ้หลุมตัว
ปล่อยปล่อย
ตัวแล้ว
กระตุกจัง
รางน้ำแล้ว
ตัวพี่ไอวาร์ปเมื่อกี้
ก็ดูเน็ตแกดิ
ไอ้เหี้ยหลังมาเอ้า
โอ้โหชุดเดียวล่วง
โอ้ย เกมดุอ่ะเกมดุอ่ะ
โถม A
เราชนะเขาแล้วเนี่ย
Y โถม A Y
สองล้านเลยแล้วนนท์ไป
เกมดิอีกวินเดียวเดียวเกม
สามแยกระเบิด
ตายหนึ่ง
ถัง
โหห้องรกอย่างเยอะเสียงอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าบังดิเบบอย
ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดกูเหลือสิบ
ขอโทษครับ
ผมปล่อยผมปล่อยรางน้ำแล้วนะ
ปล่อยเลยครับ หลุมมาเหรอ
โอ้พี่ไอ้วาร์ปตาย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 
โอ้โหเอาเรื่อง หมุนหมุนปาระเบิดจากหมุน
สามแยกสามแยกสามแยกสองตัวสามแยกสองตัว
เอ้า นึกว่าระเบิดอยู่ข้างบนหัว
โอ้ยพี่ท่านเจ็บพี่ท่านเจ็บห้องเล็ก
เฮ้ยห้องเล็กห้องเล็กสองห้องเล็กสองเลยห้องเล็กสอง
ห้องเลขสองเลยห้องเลขสองห้องเลขสองห้องเลขสอง หลีกเลี่ยงการปะทะโถ
โอ้ย
วางได้แล้วยื้อดิเว้ย
ลังเลใจจะยิงใครดี
เฮ้ยห้องเล็กออกแล้ว
หลัง
หลัง
ข้างหลัง
อีกตัว
สไน
ตอนไหน
ตัวนี้สไน
เออ
เมื่อกี้แม่งโดน
ไม่ลังเลใจเมื่อกี้มาสองตัว ลังเลใจยิงใครดี
เล่นบีไหมวะพี่
เกม บี วาย อ่าก็เลยบอกเกม
โอเค
รางน้ำโถมไปเลย รางน้ำให้หมดเลยก็ได้เล่นรางน้ำแล้วจะโถมขึ้นห้องหมุนก็ได้
แต่ผมขอหวด ขอหวดสไนหน่อย
แล้วแต่ ใครมีหน้าที่หวดสไนก็หวดไปเอ้ยบอกรางน้ำไปไหนกันหมดเนี่ย รางน้ำมาหน่อยดิขึ้นมาขึ้นมาหมุนของคนเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็วไป
เอ้าไม่มีใครตามกูเลยหายหมดเลย
เอาพี่คิม
หายหมดเลย
อุ้ยเหี้ยตกใจยิงพิกเกอร์หมดแม็กเลย
แต่แรก
ตายตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์คุมเกิดคุมเกิดคุมสามแยก
เฮ้ยขึ้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นนท์
พี่บอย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 วางไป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 
เฮ้ยเกิดเกิดเกิดรถถังอ่ะเกิดรถถัง
ตายตายตาย
ตายตาย
หน้าบีตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหน้ากูไอ้อยู่หน้ากู
สามแยกเกิดมันอ่ะ
แตก
สวย
อีกตัว ใครโดนอ่ะใครโดนยิงบอกดิใครโดนเพื่อน
ผมผมอยู่ข้างล่าง
ล่างล่างล่าง
ล่างล่างพี่แบงค์พกแม่ง
เจ็บแล้ว
นนท์เชื่อกูมึงมุดไว้
เซฟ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 
ไม่เห็นหรอก
มุดไว้เดี๋ยวบอก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ไม่สังเกตนนท์นนท์ลองดูดิเราจะสังเกตแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยหน้า
เอามาดินนท์นนท์เอามาดินนท์
ไอ้เหี้ยหน้าเด้ง
ควันควันต้อง
อ้าวเหี้ยไม่ตายอีกไอ้สัตว์
สเต็ปอะไรวะเนี่ย
อย่างไร
อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ฟันไม่ตายอันนี้แม่งยิงมั่วโดน
หน้าเด้งสัตว์แขน
แขน
แม่งตั้งเนียนกันดีอยู่แล้วหน้าเด้ง
เบนบีครับผมบีเหมือนเดิม
สามแยกระเบิด
ดูบนพี่ดูบนดูบนดูบน
ตายครับทนาย
บนบนนนบนมาริโอนนบนมาริโอ
โดดมาดิเหี้ย
ถมจุดอื่นเดี๋ยวยาวเล่นคนเดียวเอง
เร็วตายแล้วตัว
ฐานเกินหนึ่งฐานเกินหนึ่งคิดคู่
มีโม่
ห้องใหญ่โดดมาพี่ห้องใหญ่มา
ตาย วางพี่วาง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 
เออ
เละเป็นขี้เลยฝั่งนู้นอ่ะ ไม่บอกเล่นไม่บอกว่าเล่นกับคนนึกว่าเล่นกับหมู
ไปบัฟก่อนไปบัฟก่อนเออใช้ไม่ได้เลย ไอ้ถ่วงทีมแจกคิววาร์ปด้วยขี้โกง
ขี้โกง
เออ
วาร์ปจริงไปวาร์ปจริง
ไอ้มัน ไอ้มันโกงอีดอกมันโปวาร์ปแบบมันวาร์ปมายิงอ่ะ
ฝั่งนั้นไม่ตัวเต็งอย่างเยอะไอ้สัตว์
มึงใช้คนไม่ถูกจุดไอ้เหี้ยแผนเป็นเหี้ยอะไรช่องโหว่เต็มไปหมดนะว่าไงป่ะ
ผมมาเฝ้าดูสองทีมสักพักเลยทำอะไรกันอยู่เนี่ยพี่
ก็ยิงกันเอง
เออ
ช่องโหว่เต็มไปหมด ไม่โยกไม่อะไรช้ากระจุกอ
ผมด่าดังไม่ได้ปัญหาด่าไม่ได้ดัง
โดยเฉพาะไอ้กากสุด
พี่ไบร์ทว่างสักที่ไหมพี่
ก็กูบอกว่ากู
อะไรนะป่ะ
ว่างสักที่ป่ะ
อะไรนะ
ว่างสักที่ป่ะพี่
ว่างว่างว่าง
พี่ใครหลุดไปอ่ะ
โอเคคุณผู้ชมเจอกันต่อคลิปหน้าบาย